อ่าคุณฟังนะครับป สี่ทับสองวันที่ สิบสอง เดือนสิบนะครับ วันนี้เราจะมาทำภาพเคลื่อนไหวนะครับ อาทิตย์หน้าเราจะสอบอีกนิดนึงนะครับ มาเก็บคะแนนอ่ะคุณฟังนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้ก็คือ powerpoint นะครับ คู่กันกับตัวโปรแกรม paint แบบนี้นะครับ บางคนใช้โปรแกรม paint ครับ อาจจะลืมบ้างแล้วล่ะของป สาม สังเกตตรงนี้นะครับคำว่า view มันจะมีตรงนี้ไม้บรรทัด เห็นไหมครับสองสเกลเห็นไหมครับ ที่เป็นเส้นสเกลที่เราเห็นสามครับ นี่นะครับก็คือตัวตรงนี้นะครับ อย่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้คุณฟังนะครับ ทีนี้เราจะใช้ก็คือค่ากระดาษที่เป็นหนึ่งร้อยนะครับปึ๊บมาดูตรงนี้ ทีนี้ครูจะสอนวาดรูปก่อนง่ายๆนะครับ ก็คือใช้สีใช้สีฟ้านะครับ อ่ะดูนะครับ ทีนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็จะลากเส้นตามปกตินะครับอ่ะทีนี้ดูนะครับอ่าลากเส้นนะครับปึ๊บอันนี้สมมุติว่าเราวาดภูเขานะครับปึ๊บป๊าบลงไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของการทำภูเขานะครับ สมมติว่าคุณจะทำสามลูกหรือสองลูกก็ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราเติมสีครับป๊าบลงไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่าคุณทำเส้นถนนนะครับ ปึ๊บถนนเนี่ย อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะครับ ไม่เกี่ยวกัน นะครับ อันนี้ไม่ได้ห้าม คุณอาจจะใช้สีน้ำตาลนะครับ เทลงไป แบบนี้ นะครับ ทีนี้ คุณก็ใช้สีเทา ตัดนะครับ แบบนี้ ปั๊บ แล้วก็เติมสี นะครับปึ๊บ ทีนี้ เราก็มาใช้ในเรื่องของเส้นสีเหลืองนะครับ เนี่ยคุณจะเทช่องแบบนี้คุณเห็นไหม คุณจะทำเหมือนกับถนนนะครับ แต่ทีนี้พอเราทำทำถนนเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นช่องแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้เราจะทำไงให้ภาพในตรงนี้เนี่ยไปอยู่ใน powerpoint นะครับ ซึ่งเราจะใช้แค่ ฉากที่อยู่ข้างหลัง นะครับ มาทำ เมื่อก่อนเวลาเราแทรกรูปนะครับมันจะอยู่ใน insert เราจะใช้รูปภาพนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราวาดเอง เราจะกดที่ จุดเล็กๆนี้นะครับ ปึ๊บ เรามาใช้ตรงนี้ครับที่เป็นกล้องรูปถ่ายเห็นไหมครับ ตัวสุดท้ายเลย ตัวสุดท้ายนะครับ พอได้เสร็จเรามาวางเมาส์ตรงอื่น มันจะเป็นสีขาวแบบนี้ มันเรียกว่าการ capture นะครับ ก็คือเรา cap เฉพาะโซนที่เราต้องการแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นภาพที่เราถ่ายขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกลัวว่างานหายนะครับปึ๊บ พอเราวาดรูปเสร็จ นี่เราดึง เห็นไหมครับ เห็นไหม เราก็ได้ท้องฟ้ากับถนนแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูโปรแกรม paint ครับ อันนี้เราจบแล้วใช่ไหม จบแล้วเราไม่ต้องซีเรียสครับ แล้วก็ new ขึ้นมาใหม่ ทีนี้คุณจะวาดรถ คุณจะวาดรถแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ห้าม นะครับ ทีนี้คุณดู ถ้าสมมุติว่าคุณวาดรถนะครับ ดูวิธีการใช้เส้นครูก่อน ไม่ต้อง อะไรมากนะครับ คุณรีบทำ สมมุติว่าคุณอาจจะทำรถอื่น อันนี้คุณทำแบบ รวดเร็วหน่อย นะครับ ก็คือคุณใช้โครงสร้างเหมือนกับตอนที่เราทำป สาม นะครับ แบบนี้ เห็นไหม ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ก็คือในเรื่องของการเติมสีใช่ไหม เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาขีดเส้น สีดำ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ นี่แบบนี้ อ่ะ คุณจำได้ไหมครับ เวลาที่เราวาด รูปล้อ คุณจำตรงนี้ได้ไหมครับ ในเรื่องของวงกลม มันมี color สองอัน color ที่หนึ่งก็คือสีนี้ color ที่สองก็คือสีนี้ นะครับครูเลือกเส้นหนาสุดเลยนะ สมมติว่า color ที่หนึ่งเราใช้เส้นหนาสุดก็คือยางรถสี สีดำ ส่วนขอบข้างในครูเลือก color สองนะครับ เป็นสี อ่ะสีขาว ไม่เอาสีขาว เอาเป็นสีฟ้าครับ แม็กสีฟ้า คุณเปลี่ยนคำว่า full ตรงนี้เป็น color นี้นะครับ แล้วกดปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหม มันจะเติมสีให้เราครับ อ้าว ทีนี้เราจะย้ายภาพไปได้ไง คุณดูนะครับ มีสองกรณีหนึ่ง ตัดตรงนี้ไป แล้วกดคำว่า copy ก็ได้เหมือนกัน หรือสอง เมื่อกี้กด Copy ใช่ไหมครับ เรากดวางตรงนี้มันก็มาเหมือนกันเห็นไหม หรือสองครับ ใช้แบบเดิมก็คือ Capture แบบนี้นะครับ เราเป็นสีขาวใช่ไหม Capture ครับปึ๊บ เห็นไหม สิ่งที่เราเกิดขึ้นครับ รถ รถที่เราใช้เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นครับ สีขาวเราทำไงจำได้ไหมจำได้ไหมครับ ว่าเราจะเอาสีขาวออก คุณดูนะครับ การเอาสีขาวออกคุณกดที่รูปนี้ มันจะมีคำว่า format หรือตรงนี้นะครับ รูปแบบ คุณกดเข้าไปครับ เอาพื้นหลังออก สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าสีม่วง เห็นไหม สีม่วงคือไม่เอา แต่ถ้าอยากได้ให้กดบวกแล้วขีดทับบริเวณที่เราต้องการ เห็นไหมครับ ขีดเข้าไป จะมั่วก็ช่างครับ แต่ว่าเราอยากได้ เห็นไหม เห็นไหมครับ มาแล้วใช่ไหม กดครับ หนึ่งครั้ง คุณได้ขอบแล้ว อ่ะ ดูนะครับ ปึ๊บ พอได้เสร็จครับ พอได้เสร็จปุ๊บ ทีนี้เราจะทำภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ คุณอยากทำให้มันรถวิ่งสิบครั้ง มีสองกรณีครับหนึ่งทำแบบนี้ ก็คือลากเส้นแบบนี้นะครับ ลากจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา คุณลากรถแบบนี้นะครับ แล้วกด enter นี่คันที่หนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าคุณอยากทำสิบคัน ก็มีสองกรณีก็คือ copy ใช่ไหมครับ copy ถ้าสมมติว่าคุณ copy ล่ะ จะได้กี่คัน ได้กี่คันครับ copy เพิ่มมาอีกได้ได้เป็นกี่คัน สองคันก็สองรอบ แต่มันมีวิธีนี้ครับ กดที่ภาพเคลื่อนไหว คุณจะเห็นไอ้ตัวนี้นี่ จุดนี้เห็นไหมครับ นี่ไอ้ที่เป็นสาม สาม อ่าสามอันนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือกลองอันสุดท้ายที่เป็นหน่วยของคำว่ากำหนดเวลา คุณอยากได้เท่าไหร่ อันนี้คือคือภาพเคลื่อนไหวเอง เราไม่ต้องกดคลิกเมาส์นะครับ เลือกตัวที่สอง อันนี้คือระยะเวลาช้า ห้า วิ สาม วิ สอง วิ หนึ่ง วิ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า วินะครับ เอาสักสามวิ ทีนี้การทำซ้ำคุณอยากได้เท่าไหร่กำหนดเองได้นะครับ สิบ ก็ได้สิบ สาม ก็ได้สาม จนสิ้นสุดสไลด์ ถ้าเราไม่เปิดข้าม เธอว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ ดูนะครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่หยุด มันจะไม่หยุดนะครับ วิ่งอย่างนี้แหละ เห็นไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ ถ้าใครอยากทำรถสวนกัน คุณก็ทำอีกทางหนึ่งแล้ววิ่งสวนกันก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไร อ่า เดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอลง